ครับวันนี้อยู่ที่ท่าเรืออ่างศิลา มาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่นะครับเป็นหมึกย่าง ปลาหวาน ลานจอดรถฟรีนะครับจอดด้านหลังก็ได้ถ้าใครขับมานะครับหรือจะจอดนู้นก็ได้นะ เป็นลานอาหารเนาะ สามารถซื้อกินแล้วก็นั่งทานนี้ได้เลย มีหลายร้านเฮ้ย กินยำไหม กินยำอาหารตามสั่ง มาทะเลต้องกินอาหารทะเล หอยอันนั้นหอยหวานโลละร้อยแปดสิบ
เขาละมองเหรอ
เอาไปทอดกิน คนเยอะมาก อันนี้หมึกโลละสามร้อย ก็มีทั้งแบบสำเร็จรูปแล้วก็สามารถซื้อไปฝากลูกฝากหลาน หอยแครงโลละร้อยหกสิบ อันนั้นปลาอะไรปลา ปลากระพงตัวละร้อยสี่สิบ กุ้งเสือโลละพันโอ้โห แต่ของก็สดใหม่ดีนะครับเพราะมันติดทะเลเนาะ
เนี่ยเขาจะสนตลาดด้วย
ฮะ ซื้อเอาไปย่างนะ
ขอย่างให้เลยนะ สองร้อยห้าสิบ
นั่งฟรีอ๋อหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา สั่งของเราก็สามารถทำให้เขาอ่าเขาก็ทำให้เรากินได้เลยแล้วก็หาที่นั่ง
ได้ดีจ้าร้อยเดียวค่ะสองชุดร้อยแปดสิบบาทถามได้โอนได้จ้ะเป็นโลจ้างแห้งสองห้าแปดขีดสองร้อยค่ะ
มา
คุณพี่อะไรดีจ้าถามได้โอนได้นะแกะ
หอยอ่ะ เดี๋ยวเดินเดินดูก่อน
นะคะ
อันนี้ปูม้า สองร้อยห้าสิบกว่า มีทั้งสดมีทั้งแห้ง ก็ถูกดีนะ
มันบ่หลายเลยนะ
กั้งหมดถาดนี้แปดสิบบาท โลละสองร้อยแปดสิบเองนะ
สองโลห้าร้อยสี่สิบครับ ไอโลสองเจ็ด โตบางไงได้เนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ้งครับ โอ้ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวกลับมาก่อน
ใหญ่มากกว่าตามเลยเนี่ย
<laughs>
ที่รับอะไรก็มาดูก่อนได้นะครับข้าวหลามชุดละร้อยครับ
เอาอะไร
ไปกินแต่ยางพี่คือเย็นเองปิ้งหอย ลองติ
ก็ต้อง ก็ต้องสั่งนั่นแหละ ปูม้าเนื้อ
ปูม้าไหมคร
เนื้อัไข่ร้อยสิบ
บก่อนได้นะพี่นึงให้ฟรีเลยไปไหนดี
อันนี้ทอดมันปลาอินทรีครับถุงละห้าสิบบาท
ตัวนั้นน่ะไม่มีไข่มันจะเป็น
อัน
และกูจะทำให้มึงดู
เออ ก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่นะ
เราซื้อไปฝากเลยนะ
ร้อย นี่น่าจะสุดแล้ว ก็จะเป็นทะเลนะครับ
ได้จ้าทุกคนนายนะจ๊ะ
อ่างศิลามันจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับการนำหินมาทำพวกครกพวกอะไรเงี้ยนะ พวกรูปปั้นอะไรเงี้ย สุดแล้วอยู่นู้นก็ไม่มีแล้ว นั่นคืออะไร ไปกลับ
เราก่อนเดี๋ยวนะ
หมกปลาอินทรี อันนี้หมดกระจาดนี้ก็สองร้อยบาทนะครับ มีครบ อันนี้ห่อละร้อยห่อละสองร้อยก็มี
ดูก่อนได้จ้ะกุ้งแห้งหมึกแห้งเข้ามาดูก่อนได้จ้า
กินกุ้งไหม
ฮะ ทำที่ไหน ไม่เราก็สั่งแบบนี่เลยสั่งสดๆให้เขาทำให้
เอาพี่น้องเนี่ย
เออก็เนี่ย
บ้างจะเอานี้ ก็
หอยอ่ะ
จะเอา ก็กลับ พยายามดูก่อน
กุ้งไหมครับกุ้งไหมพี่ใหญ่ๆอยู่นี่ โลละสามร้อยเลยครับไอ้
สองแปดไม่ให้ฟรีพี่
อืมย่างนะ
ยำแซลมอนก็มีนะครับ อันนี้กล่องละร้อย ย่างฟรีสองร้อยหกสิบ
อันนี้ก็สองร้อยสี่
ย่างให้ฟรี
เอาบ่ ฮะ
ย่างให้ฟรีแล้วครับ
เอาวะ
เลือกได้พี่
ตีนนะคะตีนมาหัว
เออเดินดูก่อนก็ได้
เสียงด้วยค่ะ
เลือกไม่ถูกนะบางทีมันก็ราคาใกล้ๆกัน แต่ก็เดินดูให้ทั่วก่อน อันนี้น่าจะเป็นพวก ข้าวดำปลาอินทรีหอม อันนี้ก็จะเป็น
ใหม่นะ ถ้าแบบด้านบนสว่างมันแค่หน้า
ข้าวหลามช็อต
สาหร่ายด้วย
หมึกเอ้ยไม่ใช่หมึก
ไข่แมงดา
เออแมงดาทะเล ใช่ เอาบ่ เอาก็เอาสองร้อยเพราะมัน มีที่อื่นร้อยร้อยแปดสิบมีไหม
ไม่มี
เห็นตรงไหนวะ เดินมาดูก่อนที่จำร้านไว้ร้านนี้ หัวไข่มาเลย
จะหนูซื้อ สาหร่ายพวงองุ่นด้วยนะ
ไปนั่งรอก็ได้ลูก
โอ้โหหัวหัวไข่ดีว่ะ สองโลห้าร้อยนะครับอันนี้
เราดูไปสองโล ห้าร้อยยี่ ตรงนู้นอ่ะ ที่บอกให้เรากลับ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อ่ะโอเคนะครับนี่คือบรรยากาศการเดินตลาดที่อ่างศิลาเนาะ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวชมมาซื้ออาหารการกินของทะเลเยอะแยะมากมาย ครับ